อุ้ย คำใหญ่ๆ พี่น้อง หยิบ มาพ้อกันอีกแล้วจ้า สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวเตียงบ้านนาขาเลาะคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวเตียงสิพาพี่น้องมากินตำไส้ตันพี่น้อง มีอันผักกับกับมีผักกาดกรอบเด้อมื้อนี้ มีผักอย่างเดียวพี่น้อง มาจ้า มากินนำสาวเตียง คิดอยากพี่น้อง เห็นช่องอื่นเขากินก็เบิ่งเขาก็น้ำลายไหลนะพี่น้อง มาจ้า มา ยกมือ ผักก็งามๆ ตำไส้ตันตำเองพี่น้อง จานบักใหญ่นี่ มาคำแรกแหกหมานเลยจ้า สุดยอดพี่น้อง แซ่บพี่น้อง กับบรรยากาศมันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะพี่น้อง ฝนมันหยุดเมื่อกี้ สาวเตียงก็มานั่งถ่ายข้างนอกหน้าบ้านพี่น้อง ใต้ต้นมะม่วง ยำกรุบๆ พี่น้อง ผักก็กรอบๆ ฝนสิตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฟ้าดังฮ้องหึ่งอยู่ แต่ยังบ่ตก สาวเตียงก็หยุดงานนะพี่น้อง แล้วมีเวลามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องหิวข้าวหิวปลามากินพร้อมสาวเตียงเด้อเนี่ย สาวเตียงใช้มือยุบเลยพี่น้อง คือตำบักหุ่งนี่ล่ะพี่น้อง ตำแบบบ้านเฮาเนาะ แซ่บ ยำกรุบๆ พี่น้อง ไส้ตัน แซ่บพี่น้อง ให้พี่น้องลองไปตำเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอีหลี กรุบๆ พี่น้องเอ้ย ยำแบบ อุ้ย คำใหญ่ๆ พี่น้อง ตำใส่ปลาร้านัวๆ แซ่บพี่น้องเอ้ย หยิบพี่น้องเบิ่ง น้ำปลาร้านัว แซ่บเนาะ ไส้หนูเด้อพี่น้อง เขาเอิ้นว่าไส้ตัน ยำกรุบกรุบกรุบเลยพี่น้อง สะใจ เผ็ด ลมมา ฝนแต่บ่ตกพี่น้อง สาวเตียงตำแบบเผ็ดสุดยอดเลยเด้อพี่น้อง น้องตำไส้ตันเนาะพี่น้อง ก็มันสิบ่หมดเนาะพี่น้อง สาวเตียงก็บ่ได้ถิ่ม สาวเตียงสิไปกินต่ออยู่เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวเตียงเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเตียงเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สาวเตียงขอลาไปก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ สบายดี สวัสดีจ้า